เขาใช้เบ็ดนะครับ BKK ด้วยนะ ตัวเนี้ย BKK คมแล้วก็แข็งนะครับ วัดปลาติดง่าย เวลาปลากัดองศาเปิดประมาณนี้เต็มๆนะครับ สวัสดีครับ วันนี้นัทไทยมากับกบยางนะครับ ค่ายจำฟอกนะครับ อันนี้ชื่อรุ่นว่าโอดินนะครับ โอดินเนี่ยทำมาด้วยกันทั้งหมด 5 สีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีเขียว สีน้ำเงินนะครับ สีส้ม สีแดง แล้วก็สีเหลืองนะครับ ตัวนี้ไซส์เขาจะอยู่ไซส์พอดีคำเลยนะ ดีไซน์เขาดีมาก 3 เซนนะครับ น้ำหนักเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 6.5 กรัมนะครับ ดีไซน์ประมาณนี้ เขาใช้เบ็ดนะครับ BKK ด้วยนะ ตัวนี้ BKK คมแล้วก็แข็งนะครับ วัดปลาติดง่าย เวลาปลากัดองศาเปิดประมาณนี้เต็มๆนะครับ ดีไซน์เท่มาก ใช้ลูกหมุนนะครับ ที่เป็นลูกหมุนตัวเล็ก มีตัวปุ่มกันฉีกนะครับ ใช้งานยาวๆ ด้านท้องเขาก็จะเป็นลวดลายประมาณนี้ เหมือนกบจริง ๆ เลยนะ มาพร้อมกับใบหลิวแบบตีนเตะนะครับ ตัวนี้เรียกความสนใจปลาได้ดี ดีไซน์เขาก็สวยนะครับ ลู่ไปกับน้ำเลยแบบนี้ ไซส์เขาเนี่ยพอดีคำปลาช่อนจริงๆนะ ไม่เล็กเกินไปแล้วก็ไม่ใหญ่เกินไปนะครับ เหมาะสำหรับเป็นกบยางนะครับ everyday use เลยใช้ได้ทุกวันนะครับน้าไทยชอบตรงที่น้ำหนักเขาเนี่ยอยู่ประมาณ 6.5 กรัมนะครับ ตีกำลังดีเลย ไม่ได้หนักจนให้กบมันจมนะครับ แล้วก็มีแรงที่พอที่จะตีได้ ดีไซน์ก็สวยนะครับ ดวงตาก็เห็นไหมเหมือนจริงมากเลยทุกสัดส่วนนะ น่าใช้มากที่สำคัญนะครับ เชื่อไหม ตัวหนึ่งไม่แพงนะครับ แค่ 75 บาทเองนี่ ชอบสีเขียวเลย สีเขียวก็เท่ เอาเป็นว่าใครอยากได้นะครับ กบยางโอดินตัว 75 บาท จัดได้ในตะกร้า TikTok นะครับ ฝากด้วยกับกบยางดีๆตัวนี้ครับ ขอบคุณครับ